สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการแรเงากันนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นกระดาษ100 ปอนด์ชนิดเรียบนะครับดินสอ Double E นะฮะทิชชู่นะครับเอาไว้เกลี่ยแสงเงาครับ นะครับผมก็จะพับให้มันเป็นสำหรับเกลี่ยได้แล้วก็ยางลบนะฮะแล้วก็ยางลบแบบปั้นได้นะครับเอาไว้แต่งแก้งานอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานเรื่องการแรเงานะครับดูได้ที่ข้างล่าง description นะครับผมได้ แปะขั้นตอนวิธีการแรเงาแบบต่างๆรวมถึงพื้นฐานการวาดรูปนะครับ ของสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆเลยนะฮะอยู่ที่ข้างล่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเล็มเส้นกันก่อนนะครับเส้นต่างๆที่มันไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับเช่น บางเส้นเนี่ยมันซ้อนกันนะครับมันก็จะทำให้เรางงนะเวลาลงแสงเงานะ ก็มาเคลียร์เส้นออกหน่อยก็อาจจะเป็นการลบทิ้ง ลบออกไปนะเคลียร์เส้นออกไปให้หมดนะครับ พยายาม หาจุดบอดของตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนจะลงแสงเงาเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเวลาตอนลงแสงเงานะมันจะได้ไม่พะวงนั่นเองนะฮะ พอเป็นแบบนี้เราจะได้ทำงานง่ายขึ้นแล้วเวลาลงทำงานจริงเนี่ยมันปัญหามันน้อยมันก็จะได้โฟกัสแต่เรื่องเดียวนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยผมก็จะลงน้ำหนักเป็นเทาอ่อนนะครับอันนี้ผมจะใช้วิธี เรียกว่าวางดินสอแบบราบๆนะครับนอนๆนะครับเพื่อให้เราสามารถใช้ด้านข้างของดินสอในการแรเงาได้ครับ ก็ถูไปเรื่อยๆนะฮะ ตะแคงให้มันเกิดพื้นที่กว้างนั่นเองนะครับเลยได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อย่าไปดูสปีดมือของผมเนาะผมชำนาญแล้วมันก็จะใช้เวลาเร็วแล้วก็สามารถเคลื่อนตัวได้เร็วนะ เรายังไม่ชำนาญก็ค่อยๆทำค่อยๆระบายนะครับ จากนั้น ผมก็จะใช้ทิชชู่ครับ ถูเพื่อให้ น้ำหนักมันเกิดขึ้นมาแล้วก็มันก็เข้าไปฝังในผิวของกระดาษด้วยมันก็จะเกิดเป็นน้ำหนักเทาอ่อนนะครับ ใครจะใช้วิธีอื่นก็ได้ไม่ต้องใช้วิธีถูก็ได้นะครับ บางคนก็ใช้วิธีแรเงาอย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้ทิชชู่ถู ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันใช้ได้เนี่ยมันจะเกิดเป็นแสงสีขาวโผล่ขึ้นมานะครับอันนี้ผมลงแล้ว มันเยื้องไปทางช่วงกลางเยอะไปหน่อยนะผมก็ใช้ยางลบมันเล็มมันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นะมันสามารถพอจะแก้ไขได้บ้างนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ดำปีนะฮะ ก็เก็บรายละเอียดเข้าไปใหม่นะครับถ้าเกิดว่ามันใช้ได้เนี่ยเห็นไหมครับน้ำหนักแสงเงามันจะ ต่างกันเลยนะครับระหว่างขาวกับเทาอ่อนนะ จากนั้นเนี่ย ผมเหลือไปเห็นว่า เงาที่มันตกทอดลงไปมันก็ค่อนข้างเข้มเนาะผมก็ รองพื้นไปเลยครับด้วยน้ำหนักที่เข้มกว่า ทำแบบเดียวกันเลยนะครับค่อยๆฝนลงไปเรื่อยๆนะฮะ ใครมือใหม่นะครับอยากให้มันเรียบๆก็ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับของผมคือสามารถคุมอยู่ได้แล้วก็เลย อาจจะดูแล้วหลากหลายทิศทางนิดนึงนะฮะ แล้วก็ใช้ทิชชู่ถูเหมือนเดิมครับ เวลาถูก็ดูจังหวะการถูด้วยนะครับไม่ใช่ว่ากดแรงๆอย่างเดียวเนาะบางที่ก็เบาๆครับไม่ได้แรงตลอดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะเห็นไหมฮะน้ำหนักแสงเงาต่างกันแล้วนะทีนี้ผมเพิ่มน้ำหนักเข้มเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้วิธีตะแคงดินสอนะครับ พอตรงระบายตรงทรงกรวยเสร็จแล้วนะครับผมก็มาเติม ขอบเขตระหว่างเงากับทรงกรวยนะฮะจะเห็นว่าตะกี้มีการตัดเส้นที่ขอบไปเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้ดำขึ้นอีกครับเพราะว่าเราดูจากต้นแบบแล้วเราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันค่อนข้างมีความดำที่ ค่อนข้างดำมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราแรเงาค่อนข้างเข้มลงไปก่อนได้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นครั้งที่2เนาะที่เราแรเงาเข้มๆเข้าไปก็มันก็เพิ่มความหนักเพิ่มไปเรื่อยๆฮะ อันนี้เล็มที่ขอบข้างล่างนะฮะขอบข้างล่าง จะเห็นว่าผมไม่ได้ขีดเป็นเส้นเดียวเนาะผมจะค่อยๆฝนฝนฝนจนกว่ามันจะเข้มครับ การวางมือก็เหมือนกันครับใครที่ทำงานแล้วมันค่อนข้างเลอะเทอะนะครับจะเห็นว่าผมพยายามจะเลี่ยง ไม่ให้ฝ่ามือของเรานะครับไปวางทับตรงส่วนของกรวยนะครับ ตรงส่วนที่เราแรงเงาไปแล้ว จริงๆมันมีเครื่องมือเนาะที่เป็นสะพานรองมือมันมีขายอยู่ มันสามารถเอามาใช้ได้นะครับแต่ว่าเราอาจจะทำขึ้นมาเองก็ได้เพราะยังไม่เห็นขายในพวกต่างประเทศพอมีขายอยู่ มันเป็นตัวสะพานแล้วทำให้เราไม่ต้องเอามือไปวางทับบนงานเรานะฮะ อันนี้ก็ เอาทิชชู่ถูอีกนะครับ จากนั้นผมจะใช้ยางลบนะครับในการแต่งขอบนะมันจะมีส่วนเกินเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ค่อยๆเล็มเอานะฮะใครมียางลบที่มันเป็นพวกปลายดินสอก็ดีเลยนะก็ใช้ได้นะครับ ลบสะดวกดี ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเก็บขอบให้เรียบร้อยมากขึ้นครับเราจะเห็นว่าตรงขอบอะไรต่างๆมันยังมีการแบบเกินๆอะไรบ้างพวกนี้นะฮะเราก็ค่อยๆเล็มเอานะครับ ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันแบบรูปทรงหรือว่าพื้นที่ของแสงเงามันแปลกๆเราก็ค่อยๆแต่งเอานะครับสำคัญคือดินสอต้องแหลมๆนะฮะค่อยๆเล็มนะฮะ แล้วก็ช้าๆครับ มองแบบบ่อยๆครับ เราไม่ได้คิดเอาเองนะ เราต้องมองแบบบ่อยๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่ารูปทรงกรวยมันยังดูแบบแปลกๆ เราก็อาจจะมีการเล็มการแต่งอะไรต่างๆ เพิ่มเข้าไปได้นะครับ นะครับ เพิ่มความเข้มเข้าไปนะ เพื่อให้มันดันวัตถุขึ้นมานั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาแสงเงาเวลามันแสงเวลามีการคล้อยต่ำเนี่ย มันก็จะ ค่อนข้างจะเท ออกยาวๆนะครับ อารมณ์เหมือนเรายืนอยู่กลางแดดตอนที่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะฮะ เงาของเราก็จะยาวๆ ภาพนี้ก็แสงก็น่าจะประมาณนั้นเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการวาดแรเงาทรงกรวยนะฮะ เราจะเห็นว่า มันจะเป็นการเก็บค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่มองว่าแบบความละเอียดอะแต่ละคนอะทีนี้ก็ไม่เท่ากันอีกนะฮะ รวมๆโดยประมาณคือประมาณนี้นะฮะ ความ สะอาดนะฮะรอบๆงานนะเราใช้ยางลบค่อยๆเก็บเอา นะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถ ถามทิ้งไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนใหญ่เราจะไปพลาดกันตรงไอ้ การตัดขอบอะไรพวกนี้ เราชอบจะลากเส้นทีเดียวแล้วก็แบบกดแรงๆกันนะฮะ มันก็เลยโย้ฮะเนี่ยผมค่อยๆลากทีละหน่อยเนาะค่อยๆลากเส้นต่อกันมา มันก็เลย ดูค่อนข้างจะตรงนิดนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการขั้นตอนการระบาย แรเงาทรงกรวยนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ถามทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ